ยังไม่กลับมานะคะแอดนาเดียกลับมาวันไหนคะแอดก่อ
สิบสองครับ
สิบสองนะคะ
ครับ
<laughs> หัวเราะแอดจี้ถามแอดก่อให้หน่อยค่ะวันนี้คอนเนอร์ทำอะไรให้หม่ำคะ
นาเดียไปจีนนะ ฮะ ฮะ
เป็นปลาครับผม
ไปจีนนะ
ไป
ไป
นาเดีย
จีน
จีนครับไปจีน
ไปจีนค่ะ คอนเนอร์ทำอะไรให้แอดก่อหม่ำคะ
เป็นเป็นปลาครับผม
ปลาปลาทอดเหรอคะ
ปลาปลาเอาปลาแซลมอนครับ
โอ้โห คอนเนอร์ทำปลาแซลมอนเหรอ
แซลมอนนะ
ไปผอว่านาลีตัวเจ้ากือเติงอีว่าคุณแม่ลำเพย คุณแม่ลำเพยบอกว่าไปหา วนาลีหน่อย
อ๋อคือเติงหาจ้างเลยหาคนครับ
เออก็เติงหาใครจ้ะแม่
คือเติงหาจ้างเลยหาคนครับ
ก็เติงหาจ้างหรือว่าก็เติงหาควานเจ้า แอดปอปอกลับจากพักผ่อนหรือยังคะยังค่ะยังหลงละเลงกับทุ่งดอกไม้อยู่นะคะ
ลง แสงสีเสียง
<laughs> ยังหลงละเลงกับทุ่งดอกไม้อยู่นะคะยังไม่มาค่ะแม่ <laughs> ฝากป้อนเชือกละสองตะกร้าค่ะได้เลยค่ะเอ่อส่งสลิปมาใน inbox ได้เลยนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้พี่ควานป้อนตรงนี้เลยนะคะเชือกละสองตะกร้าใช่ไหมคะ ค่ะส่งสลิปมา inbox เลยนะคะ
เชือกผสมตะกร้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไปเลยลูกพี่
ไอ้นะฮะ
แอดนาเดียไปนานกลับมาต้องมีเรื่องเล่าอ่ะ
เรื่องเล่าฮะ
อืม
เรื่องเล่าแน่นอน
เสียงจ่อยๆหน่อยนะคะแอดก๋อ
ครับ
<laughs> ครับ ครับอย่างเดียว เดี๋ยวนะกันนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีแอดพี่จุ้ยแอดกระต่ายและสวัสดีแม่แม่รอบห้องมีแอดกอด้วยนะคะ
มันเน็บกันเน็บ
คุณลุงค่ำ
นี่เป็นเน็ตกว่าล่ะ
<laughs> คุณ คุณสะคุณซ่าคุณสาใช่ไหมคะเดี๋ยวขอดู inbox แป๊บหนึ่ง
ได้ยินนะเสียงครับ เสียงเกี่ยว
ฟังเสียงเคี้ยว
มันทำกินหญ้า หญ้าจะดัง
โอ้ยครับ
อ้อยดังขวัก
เป็นหญ้ากระเจ้าเสียงจี อ๋อ
นางงวงใหญ่ๆ
โอ้
นางงวงใหญ่ๆ
แล้วทำไมภูพานภูพานน่ะ
เออทำไมงวงน้อยเลย
ภูพานกับไข่ก็
นางงวง สีดอสิงหา
สิงหาคือหน้าหน้างวงเป็นน้อยขนาดทั้งทั้งที่เป็นเป็นจ้างงาอย่า
น้อยเดียว เฮ้ยจาก
ลุงคำปอเออจ้างสีดอ
สีดอ ครับ
ลุงคำปอฮู้ก็
ว่าทำไมถึงหน้างวงแต่ละเชือกสี
ว่าทำไม หน้างวงน้อยมากเลยอะ
อืมมัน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 
ดอมันถึงต่างกัน
มันมันมันคนละอย่าง มันนั่งวังจ้างวังกว่ามันมาอย่างกัน
อืมค่ะ เพราะน้องมีความเข้าใจว่าถ้าเป็นช้างสีดอเนาะคือหน้างวงเขาจะต้องใหญ่เหมือน
มันมันจะมาอย่าง
เหมือนอย่างเช่นสามพานเอ้ยใช่ไหมสามพานโจโจโจ้เออ
อ่าสามพรานสีดอสามพรานสาธิต
ที่เราเคยเจอคือ
ผาจันทร์พวกเนี้ย
ใช่ใช่คือจะจะใหญ่มาก
มันจะมันมันจะนี่อยู่จ้างผู้นี่มันมันจะยืดใหญ่อยู่อะ จ้างพระนั่นน่ะ
ต้องรอดูสิงหานะ
อ่า
แต่ภูพานี่
ภูพานหน้างวงน้อยมาก
น่าจะอย่างนั้นแหละ เออน่าจะ
ผู้พานนี่มันจะใหญ่มันล้อ
สูง
แต่เขาแอบมีขนาดเล็ก
ใหญ่อยู่
อืม
หรือว่าเขาจะเปลี่ยนจากสีดอเป็นช้างพลาย
<laughs> ได้ไหม
<laughs> งาเขาจะยาวขึ้น เหมือนขนาดเขาจะยาวขึ้นไหมจะเปลี่ยนไหม
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะใหญ่มาอยู่
อันนี้ไหมนี่ไหม
นางงวงมัน
นี่นี่นี่
หมดแล้ว
นางงวงมันจะใหญ่มาอยู่
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ที่มาเลี้ยงอาหารช้างขอบคุณครับ
เออลุงคำไว้ไว้ให้ไว้ให้ลุงคำขอบคุณ
เออ เอาใหม่เอาใหม่
ที่มาเลี้ยงอาหารจ้างขอบคุณนะครับ
เออ
เดี๋ยวดูคอมเมนต์กัน
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอดูก่อน
แต่ลุงครับนี่บัตรเกษียณปีนี้นะครับเนาะ
ปีหน้า
ปีหน้าเนาะมีอย่างจะบอกคนที่เกษียณออกไปก็ครับ
ปีหน้า
ฮะ
มีจังจะบอกคนที่เกษียณออกไปก็
บอก
เช่นลุงลุงลุงอย่างนั้นลุงกระเบียนเนี่ย
ลุงกระเบียน
ลุงกับลุงเกษียณ
บ่บอกอ่ะเปิ้นเปิ้นนี่แล้ว
<laughs>
จ้างจะบอกก็เปิ้นเปิ้น นี่แล้ว
อ๋อย
คิดถึงก็คิดถึงก็ คิดถึงคน
ผมก็คิดถึงกันก็มันอยู่คนตีคนแห่งอะมันมั่วเนี่ย
อ๋อ เอ อ
อ๋อย
ไปหากันได้มันไกลเนาะ
เออแล้วก็จะกลับบ้านเลยกะก็จะได้
มันก็คิดถึง เออมันนอนมันกระเบียนกับกับกะกระเบียนนะ
โอเคละ อ๋อ อ๋อ เห็นมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะลุงกระเบียนเนี่ย
แต่มันว่าแต่แกว่าจะเปิ้นจะจ้างอยู่อยู่อีน่ะแกว่าน่ะ
เออดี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 แต่แกอยู่ก็
ถ้าถ้าเปิ้นจ้างแกก็อยู่อยู่อยู่ถ้ามันคุ้มมันคุ้มรายวันตีนคุ้มกันคุ้ม
อ่า นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย
ซักก็อยู่เนาะ
กะเอาซักกับอยู่เนาะเอาซักนี่สี่ล้อสาธิต
อืม เออสาธิต
อืม
แล้วอยู่ก็ไม่แซ่บ
ไม่แซบแล้วก็ขึ้นสาม
แม่จันเพน
ขึ้นสามดูแลสี่ล้อ
แม่แสบคือใครอ่ะ
ฮะ
แม่แสบคือใครเจ้า
จันเพน
ของอันเนี้ยของลุง
ของลุงสอนนะ
ลุงสอนนะครับ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าแม่แสบเจ้า
แต่ก่อนชื่อมันแต่แต่มันชื่อแม่แสบตีตีนี่มาตีเมีย
อ๋ออันนี้คือแบบแฟนซุปไง
เมียสมัยลุงท้าคีมาคีนะ
แฟนซุป
ว่า
ใช่เลยใช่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 
แม่แสบ แล้วตีว่าเปลี่ยนชื่อจันเพนนี่เมียลุงจันพ่อมามันนะเปลี่ยนจันเพนนะ
จิ้มให้เขาร้อง
ลุงจัน
อาทิตย์แห้งเลยเนี่ย
<laughs> นี่เหรอเก้าไหน
เนี่ยบอกแฟนฮะนี่ไงเมื่อวานถ้าใครได้ดูไลฟ์นะฮะเมื่อวานที่พี่โอ๊ตเอามาแฟนให้กินน่ะต้นนี้เลยฮะ
แผน
ต้นนี้กะ
ครับใช่ใช่ไหม ฟังฟังเล่าสนุกมีความรู้ด้วยอ่าลุงคำเห็นไหม เอฟ ซี ชมด้วย เนี่ยนี่เขาเรียกว่าอะไรนะมาแฟนใช่ไหม
อืมแผน
ถ้าเรามีมาแฟนเนี่ยเราจะไม่เหงาเลยนะ
นี่เหรอ
ใช่ครับ
มาแฟนมาอีกอะมา
อืมมาแฟนมา
มาแผนนี่ มันใจใจแผนใจแผนคนน่ะ มาแผนนี่มาแผนหน่วยไม้
มา มาแพนหรือมาแฟน
เออ บอกแผนบอกแฟนเออ
บอกแฟน อ๋อ
เหมือน
แฟน
ลองบี้
ต้นดิบๆอะครับมันจะเปรี้ยว
บอกแฟนหน่วยไม้มันใจบอก
อันนี้อันนี้มันซุกแล้วมันก็
ใจแผน
อันนี้ซุป
ซุกบ่
คน
อันนี้
ซุกบ่ตะได
อุ้ย
อันนี้ซุปแล้วนี่หอม
อืมนี่
หอมผมยัง
ซุกกินตั้งไหนเหรอครับ
ซุกแล้วมันจะหวานก็จะ
ชุกกินจังไหน
มันแบบเปรี้ยวอ่ะแม่งเหรอ
มันบ่เปรี้ยวมัน
เหรอ
ลักษณะเนื้อเหมือน
บ่เปรี้ยวมันบ่หอม มันบ่เปรี้ยวมันบ่หอมถ้าถ้ามันถ้ามันดิบนี่
เปรี้ยวก่อน
ส้มหน่อย
ถ้า
ส้มหน่อย
อ๋อสมัย
มันดิบนี่มันจะหน้ามันจะนักมันจะหอม
จ้างกินได้ก็เจ้า
กินได้
ได้
ช้างชอบ
อ๋อจ้างกินกะ อ่า
ลักษณะเหมือนบะเคาะ
อ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะ อ่าเมื่อกี้คุณทวัชชัยใช่ไหมคะ โอนตะกร้าใช่ค่ะ
คุณธวัชชัยนะฮะขอบคุณคุณธวัชชัยครับ
ใช่โอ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 ย คุณลุคุณปู่สะบัด ย่าเมื่อกี้คุณทวัชชัยเอ่อฝากเลี้ยงอาหารช้างอีกเชือกละสองตะกร้านะคะ
อ่าโอเคครับสองตะกร้า
แล้วก็แล้วก็เมื่อกี้นะคะ มีคุณ
อ้าวไปเลยครับวังเจ้านะฮะ
คุณคุณคุณสาหรือเปล่าคะ
นี่ครับ
อ่าฝากเลี้ยงตะกร้าอาหารช้างอีกสองตะกร้า อันนี้รบกวน
นี่สีดอ
รบกวนส่งสลิปใน inbox ให้พวกเราหน่อยนะคะ
อ่าขอบคุณนะคร
อ่าถ่ายัถ่ายถ่ายให้ดูหน่อย
บ
อันนี้ของคุณทวัชชัยนะคะ
ขอบคุณธวัชชัยนะครับอันนี้สีดอใหญ่เนาะสองตะกร้านะครับ แล้วก็วังเจ้าตรงนู้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ของคุณธวัชชัยนี่แหละครับ
ของเจ้าใช่คุณของคุณทวัชชัยเหมือนกัน คนละสองตะกร้า
คุณธวัชชัยนี่แหละ แต่ปูก็กินได้อยู่เนาะครับเนาะ
กินได้กินได้
ปูก็กินได้อยู่นะ
กินได้
กินอ้อยกินอะไรได้อยู่ ฟันแข็งแรง
ว่าก็มาเดินแพ้สั้นด้วยเพื่อนนี่เนาะ
ไข่เดิน
อ่า
นี่ล่ะ
นะ
กะคุณปูกะ
อ๋อเมื่อวานคุณปู่มาเดินแฟชั่น
อ๋อ มีมีมีช้างเชือกไหนมาเดินแฟชั่นบ้างคะ
มี พุ่มพวง
พุ่มพวง
สิงขอน
สิงขอน
สีดอใหญ่
สีดอใหญ่
ล้อใหญ่
สารวิน
สารวิน
สุดได้
ได้ได้เสื้อก่อน
ได้กะ
อืมสุดยอดเสื้อขัง
กับพระธิดา
อาทิดา จุธานันท์
ครับหกตัว
หกตัวหกเชือกหกเชือก
แม่ลาวัน ลาวันเนี่ยมันตัว
ครับ ตรงนี้ดูเหี่ยวเนาะคุณปูเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย